เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับนี่ <laughs> โอเคก็วันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับว่าชุนซุยเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยจริงหรือเปล่าสุ่มดีไหมนะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาคาใจในตอนนี้นะครับว่าจะเอาชุนซุยเลยดีหรือเปล่ามันไม่ดีจริงอย่างที่หลายๆคนว่าหรือเปล่าแล้วทำไมเนี่ยคนถึงไม่ค่อยปั้นกันให้ได้เห็นนะครับสำหรับชุนซุยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาไขคำตอบกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่ะมาซึ่งตอนนี้เนี่ยชุนซุยเนี่ยเปิดสุ่มอยู่นะครับก็จะเหลือเวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับนี่สองวันกับอีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับจำกัดเวลามีหลายคนถามผมนะครับว่าเติมเกมร้านไหนดีครับพี่ผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับ OverTopup นะครับราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะการที่เราจะได้ชุนซุยมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยชุนซุยของผมนะเดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยชุนซุยผมเนี่ยได้แค่สองดาวเท่านั้นนะแล้วทุกคนคิดดูนะฮะ <laughs> กว่าจะไปสี่ดาวนี่มันทรหดขนาดไหนนะครับเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าหลายๆคนไม่ได้ปั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งครับเหตุผลชุนซุยเนี่ยมันเป็นสายแท้งใช่ไหมแล้วสายแท้งเนี่ยมันเป็นตัวที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวให้ความสำคัญเนี่ยจะให้ความสำคัญกับพวกตัวสร้างสถานะแล้วก็ตัวพวกสาย damage ก่อนนะครับแล้วถึงจะเป็นสายแท้งที่หลังนะเพราะว่าสายแท้งเนี่ยจริงๆมันเล่นตัวอะไรก็ได้นะมันคล้ายๆกันหมดแต่ที่เด่นๆของชุนซุยเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันชนะทางพวกสายตัว Attack เลยนะครับแล้วก็ Fully Attack นะพวกที่แบบว่าใส่ ulti หรือพวกตัวตีแรงๆพวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้ชุนซุยนะครับเพิ่มอัตราลด damage แล้วก็มีเหมือนพวกคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยครับพวกเกมกับดักพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นสถานะพิเศษของมันนะครับที่ว่าเวลาชุนซุยเนี่ยโดน ulti นะก็จะทำให้คนที่โจมตีชุนซุยเนี่ยได้รับ damage เท่ากับชุนซุยที่โดนเลยนะครับโหก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่แก้ทางสาย attack ได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็พวกตัว ulti แรงๆนะอย่างเช่นพวกเบคุยะอิจิโกะนะครับซันเงสึหรือแม้กระทั่งพวกตัวเคมปาจิอะไรพวกนี้เนี่ยสู้กับชุนซุยเนี่ยหนึ่งหนึ่งอาจจะมีแพ้ได้เลยนะครับเพราะว่าถึงมันอึดไม่ค่อยมี damage ก็จริงแต่ว่ามันสามารถสะท้อนได้แบบค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับชุนซุยเนี่ยแต่ว่าถ้ามันจะโหดจริงๆเนี่ยมันต้องสี่ดาวครับเพราะว่า passive หลักเนี่ยมันมีเพิ่มอัตราลด damage ที่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับชุนซุยนะครับทำให้ชุนซุยเนี่ยยืนได้ค่อนข้างสบายแล้วก็เป็นหนึ่งในแท้งที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้นะครับแต่มันก็แลกมาด้วยการเสียเพชรที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยครับสุ่มแค่สองดาวเนี่ยหมดไปประมาณ แปดพัน กว่าเพชรนะครับผม แล้วคิดดูถ้าจะครบสี่ดาวนะครับเราต้องมีเศษสารพัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องสุ่มเพิ่มอีกเท่าไหร่กว่าเราจะได้ถึงสี่ดาวนะอย่างต่ำๆก็ต้องมีอีกหลายร้อยเศษอยู่นะครับซึ่งถ้ามองถึงในแง่ความคุ้มค่าเนี่ยหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะข้ามชุนซุยไปก่อนเพื่อไปเอาพวกปูอิจิโกะขาวเลยพวกนี้นะครับที่มันไม่ใช่แค่แทงนะครับมันสามารถสร้าง damage ได้สร้างสถานะได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยลงด่านลงหอลงอะไรต่างๆ พี วี พี พี วี พี นะครับทำให้เราลงได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนเนี่ยเลยน่าจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ตรงนี้เนี่ยคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับเพราะว่ามันใช้งบค่อนข้างสูงในการปั้นแล้วมันไม่คุ้มค่ากับเพชรที่เสียไปประมาณนี้นะครับโดยหลักๆที่เขาเลือกสุ่มมาเนี่ยก็เหมือนผมครับเหตุผลของผมที่สุ่มชุนซุยมาเนี่ยก็เพราะว่าจะเอามาเป็นค่าความสัมพันธ์นะครับให้ปู่นะผมก็ยังดองตั๋วไว้อยู่เห็นไหมไอ้ดองหยกนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับกว่าปู่จะมาเนี่ยผมก็น่าจะมีเกือบเกือบ สองหมื่น เพชรแล้วนะครับแล้วก็ดองเศษพวกสารพัดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้อัพปู่นะครับขึ้นสี่ดาวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าแค่สองดาวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะสำหรับชุนซุยนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันยังถือว่าโอเคนะในช่วงสองดาวนี่ก็ยังถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับชุนซุยนะนี่ครับเดี๋ยวลงด่านให้ดูเลยนะครับ ชุนซุยเนี่ยเวลามัน ulti นะมันจะสุ่มนะครับสุ่มโจมตีสามตัวอ่าอีกหนึ่งเหตุผลนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการล็อกเป้าหมายโจมตีนะมันเป็นการสุ่มแล้วถ้าเกิดว่าสมมติมันสุ่มเนี่ยไม่โดนพวกตัวที่เป็น damage หรือพวกตัวที่สำคัญสำคัญของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็ทำให้ ulti ของชุนซุยเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับคนก็เลยอาจจะไม่เลือกตรงนี้นะเพราะถึงแม้สุ่มตีถึงสามตัวอ้าวเดี๋ยวจบเลยยังไม่ทันเห็นฝั่งตรงข้ามใส่ ulti เลย <laughs> เดี๋ยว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 เลือกด่านที่มันยากกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปั้นชุนซุยมาไงตอนแรกคิดว่ามันจะลงไม่ไหวมันดันลงไหวนะฮะเนี่ยอาจจะเพราะที่ว่ามันสุ่มโจมตีมันไม่ได้โจมตีด้วยตัวเราเองเลือกนะครับมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์มากมายขนาดนั้นนะครับคนก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลข้อที่สองนะครับที่คนไม่ได้เลือกชุนซุยนะครับ เหตุผลแรกก็คือมันใช้เพชรค่อนข้างเยอะแล้วไม่คุ้มนะครับกับเพชรที่เสียไปสู้ไปรอตัวอื่นอย่างพวกปูพวกโทชิโร่ร่างสองพวกอิจิโกะร่างขาวอะไรพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มกว่านะครับแล้วก็ทำประโยชน์แก่ทีมได้ค่อนข้างเยอะกว่าคนก็เลยไปเลือกตรงนั้นแล้วก็เหตุผลที่สองนะก็อาจจะเป็นพวก skill พวกอะไรต่างๆนานาในการอัพดาวในการเรียน skill ต่างๆนะครับมันดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับเพชรที่เสียไปแต่ว่าถ้าถามในเรื่องของตำแหน่งมันเนี่ยที่มันแทงโหดเลยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทงนะครับหนึ่งในตัวแทงที่ดีที่สุดเลยแหละสำหรับผมอ่ะเพราะว่ามันมีทั้งสะท้อนมีทั้งอะไรนะเดี๋ยวดูนะครับใส่ ulti นะครับเปิบดูนะเดี๋ยวมันจะสุ่มนะแต่อันนี้มันมีสามตัวพอดีอะมันก็สุ่มโดนสามตัวอยู่แล้วนะฮะอ่ากดไปก่อนเลยเดี๋ยวให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีนะฮะ โอ้โหผมว่าตายก่อนแล้วอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมใส่ ulti นะครับ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้าม ulti กลับคืนมานะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เนี่ยมีสามตัวพอดีนะครับเดี๋ยวรอดูนะ แต่ว่าอาจจะซุนชุนซุยผมอาจจะไม่อึดมากนะครับเพราะว่าไม่มี passive หลักนะครับมันก็จะไม่มีตรงในส่วนที่ช่วยลดอัตรา damage นะครับ เดี๋ยวดูนะอ่ายังไม่โจมตีนะครับเดี๋ยวรอโจมตีชุนซุยก่อน โอ้โห ไม่มีตัวไหน ulti ใส่ชุนซุยเลยพระเจ้าจบเลยครับอย่างนี้ <laughs> จบเลยครับ โอ้โห ulti ฟรีนะครับช่างมัน อ่าก็เป็นที่รู้กันแล้วกันนะครับว่าเวลาชุนซุย ulti เนี่ยแล้วฝั่งตรงข้าม ulti กลับคืนมาเนี่ยมันจะทำให้ชุนซุยเนี่ยเหมือนเป็นการสะท้อน damage นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้รับค่าความเสียหายนะเท่ากับชุนซุยเลยนะฮะเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันแค่สองดาวเท่านั้นแล้วจะผ่านไปสี่ดาวเนี่ยมันใช้เยอะมากนะครับดูอย่างแค่อัพไปสามดาวนะครับใช้อีกสี่สิบเศษนะครับผมและคิดดูก็ขึ้นไปสี่ดาวเนี่ยจะใช้อีกเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมแนะนำสำหรับตัวผมเองนะความคิดของตัวผมนะผ่านได้ผ่านไปก่อนนะครับสำหรับคนไม่มีเพชรไม่มีงบนะครับหรือถ้าใครมีเพชรเหลือเนี่ยอยากมาลองเล่นๆดูนะครับ แปดพัน เพชรนะครับ แปดพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับก็สุ่มเอาชุนซุยได้เลยนะครับห้าสิบทีนะครับสุ่มเอาไปก่อนได้เอาไปอัพค่าความสัมพันธ์ให้กับตัวปู่นะครับก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียดายนะครับมันสามารถเอาหยกที่เหลือของเราเนี่ยแล้วก็เศษที่เหลือของเรานะไปอัพให้ปู่เต็มที่ได้เลยนะครับเนี่ยเราดูนะมันจะมีพวกรางวัลนะครับถึงสี่ดาวถึงห้าดาวถึงหกดาวอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยมันก็จะแจกของไปอัปเกรดให้อยู่แล้วนะมันก็ทำให้ตัวปู่เราเนี่ยที่เราจะรอนะหรือตัวไหนก็ได้ที่เรารอเนี่ยสามารถอัพเปอร์เซ็นต์ได้อีกโอ้โหมากมายมหาศาลนะครับทำให้ตัวเราโหดขึ้นได้อีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำใครจะเอานะครับไว้ประดับตัวละครเฉยๆเนี่ยแนะนำสุ่มมาได้เท่าไหร่นะครับไม่ต้องอัพต่อครับเอาไว้แค่นั้นเอาดาวไว้แค่สองดาวเท่านั้นพอแต่ถ้าใครอยากปั้นก็ปั้นเลยมันโหดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมไม่ปั้นนะครับผมรอแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยมีรันงีคุผมว่ารันงีคุมันแทงได้โอเคแล้วแล้วก็มีซันเงสึนะครับที่ก็พอแทงได้เพราะว่าใส่โซแทงให้มันนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับในการใส่แล้วก็ยาจิรุนะครับคนถามมาเยอะมากๆเลยว่าพี่แล้วตกลงมันโหดหรือเปล่าหลังจากพี่ได้ไปพี่เอาไปปั้นเนี่ยผมบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ถึงสี่ดาวอย่าปั้นเด็ดขาดครับไม่โหดฮะ <laughs> เพราะว่าอะไรเนี่ยครับเพราะว่าสี่ดาวเนี่ยมันเพิ่ม attack เพศหญิงฝ่ายเราแล้วฝั่งเราเนี่ยต้องมีเพศหญิงมันถึงจะโหดถ้าไม่มีเนี่ยมันก็โหดระดับหนึ่งแต่ว่าหลักๆสำคัญเนี่ยคือตรงนี้ครับ skill ulti มันลบล้าง buff นะครับและยิ่งถ้าเราปลุกตื่นอาวุธด้วยแล้วเนี่ยมันสามารถลบล้างสถานะแถวหลังฝ่ายเราได้เลยนะพวกที่ไม่สามารถทำให้ฝ่ายเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้ตามปกตินะครับอย่างเช่นพวกตัวอะไร พวกติดใบแช่แข็งกลหนอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณนี้นะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าแถวหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกตัว damage หนักๆของฝั่งเรานะครับถ้าใส่ยาจิรุเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นไม่ต้องกลัวพวกตัวสถานะฝั่งตรงข้ามนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันสรุปให้ย่อๆนะครับมันโหดครับแต่ต้องปั้นสี่ดาวก่อนแล้วจะยิ่งโหดมากกว่านี้นะครับส่วนชุนซุยพูดไปแล้วนะครับมันโหดนะครับไม่ได้ไม่ดีนะชุนซุยเนี่ยมันดีมากๆนะครับแต่แค่ว่าตัวอื่นมันดีกว่าเท่านั้นเอง <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้อาจจะได้คำตอบบ้างไม่ได้คำตอบบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับก็ตอบตามความเป็นจริงที่ผมได้มานั่นเองสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ